แม่น้อยก็บอกว่าตอนตี 2เนี่ยคุยกับแม่น้อยอยู่แล้วก็ มาคำใสนะบอกกับแม่น้อยว่าจะกลับบ้านไป1 เดือน ประมาณ1 เดือนไปดูแลลูก นะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสับสน ก็ให้เข้าใจนะและก็สิ่งที่ป้าพูดในคลิปเนี่ย ป้าไม่ได้พูดเพื่อให้ป้าคำใสดูไม่ดีป้าสงสารด้วยซ้ำไปว่าแก่แล้วยังก็ต้องมา กันเรื่องลูกเรื่องเต้าเนี่ยเข้าใจว่าเป็นพ่อเป็นแม่มันต้องแบบทุกข์ใจในเรื่องแบบพวกนี้แต่ถ้าป้าไม่พูดนะไอคนที่อยู่ที่เอาไปห้อยโดยเฉพาะ ไอช่องอะไรนะดามดากอะนะ ก็คงจะเอาไปตัดต่อแล้วตัดต่ออีกไม่มีวิธีการไปหากินกับใครหรอกเอาสองอันไปประกบประกบประกบ อันนั้นก็ไม่รู้เรื่องอะไร วันๆใส่ร้ายแต่ชาวบ้านเข้าไปใส่ร้ายเขาเรียกว่าใส่ร้ายเลยนะไม่รู้เรื่องรู้ราว ก็เอาไปทำเพื่ออะไรเพื่อยอดวิวยอดวิวบาป คนพวกนี้มีแต่ยอดวิวบาปนะยอดวิวบาปเวรกรรม ถึงมันจะมาช้ามาเร็วเดี๋ยวมันก็ตามคนพวกนี้น่ะ มันบาปตรงไหนความคิดเพราะว่าตอนที่มันทำคลิปเนี่ยเอาคลิปไปตัดต่อเนี่ยมันไม่ได้พูด แต่มันใช้คนอื่นเอามาประกบกันแต่ว่าความคิดที่มันทำเนี่ย นั่นแหละเขาเรียกบาปทางความคิดกรรมทางความคิดต่อไปมันจะเป็นโรคสมองเสื่อม
กรี๊ดสิครับ กรี๊ดนะ กรี๊ดเลย ไม่ต้องกลั้นเอาไว้ กรี๊ด กรี๊ด ระบายมันออกมา ระบายมันออกมา
ในเคสของ ป้าคำใสนะทุกคนนะป้าไม่ที่พูดเนี่ยไม่ใช่ว่าป้าคำใสหรือลุงฟื้นไม่ดีนะแล้วก็ไม่ใช่คนไปทัวร์ลงแกแหละอยากให้แกขายของนะดีๆแกขายของได้แกก็จะได้ไป ใช้นะ ในวัยชราของแกนั่นแหละนะที่พูดเนี่ยเป็นห่วงเป็นใยป้าคำใสจริงๆก็คือนี่คือห่วงแล้วก็ ถ้าหากว่าป้าไม่พูดในสิ่งที่มันเป็นเรื่องที่เราคุยกันตรงนั้นเนี่ยนะคนที่น่าก็คือคนที่แบบ ทุกคนเอาไปเล่นเป็นคนไร้น้ำใจบ้างเป็นต้องบางคนนะ ไลฟ์สดบอกว่าต้องมา ขอเอาขันห้ามากราบ ก่อนจะออกจากพื้นที่อะไรเงี้ยโดยที่เวลาพูดเนี่ยไม่มีเหตุมีผลไม่รู้เหตุรู้ผลไม่รู้อีโนอีเนอะไรสักแต่ว่าไอ้กูจะพูดแล้วก็ให้มันในไลฟ์กูก็พอแต่จริงๆไม่รู้เรื่องอะไร นะ ไอ้คนพวกนี้เนี่ย เป็นประเภทที่ว่า เรื่องคนอื่นน่ะ มันแม่งไม่ดีไปหมดอะ เรื่องของตัวเองนี่เลิศประเสริฐศรี อยากจะบอกว่าสำหรับป้าคำใสเนี่ยนะแกกลับไปเคลียร์ปัญหาก็จริงนะแล้วก็ เดี๋ยวไอ้บอกป้าคำใสป้าก็ได้เงาเงามาดูไลฟ์ก็อยู่แกตั้งผ้าตั้งอะไร ไอ้เรื่องที่ว่าแกบอกว่า แกจะกลับบ้าน1 เดือนไปดูแลลูกเนี่ยแกพูดกับแม่น้อย ละอันนี้แม่น้อยโทรบอกแล้วคนแก่ก็อาจจะหลงหลงลืมลืมมาพูดกับป้า เพราะว่าป้าคุยแล้วนะแม่น้อยก็บอกว่าตอนตี 2เนี่ยคุยกับแม่น้อยอยู่แล้วก็ มาคำใสนะบอกกับแม่น้อยว่าจะกลับบ้านเป็น1 เดือน ประมาณ1 เดือนไปดูแลลูก นะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสับสน ก็ให้เข้าใจนะและก็สิ่งที่ป้าพูดในคลิปเนี่ย ป้าไม่ได้พูดเพื่อให้คำสายป้าคำใสดูไม่ดีป้าสงสารด้วยซ้ำไปว่าแก่แล้วยังก็ต้องมา กันเรื่องลูกเรื่องเต้าเนี่ยเข้าใจว่าเป็นพ่อเป็นแม่มันต้องแบบทุกข์ใจในเรื่องแบบพวกนี้แต่ถ้าป้าไม่พูดนะไอคนที่อยู่ที่เอาไปห้อยโดยเฉพาะ ไอช่องอะไรนะดามดากอะนะ ก็คงจะเอาไปตัดต่อแล้วตัดต่ออีกไม่มีวิธีการไปหากินกับใครหรอกเอาสองอันไปประกบประกบประกบอันนั้นก็ไม่รู้เรื่องอะไร วันๆใส่ร้ายเลยชาวบ้านเข้าไปใส่ร้ายเขาเรียกว่าใส่ร้ายเลยนะไม่รู้เรื่องรู้ราว ก็เอาไปทำเพื่ออะไรเพื่อยอดวิวยอดวิวบาป คนพวกนี้มีแต่ยอดวิวบาปนะยอดวิวบาปเวรกรรม ถึงมันจะมาช้ามาเร็วเดี๋ยวมันก็ตามคนพวกนี้นะ มันบาปตรงไหนความคิดเพราะว่าตอนที่มันทำคลิปเนี่ยเอาคลิปไปตัดต่อเนี่ยมันไม่ได้พูด แต่มันใช้คนอื่นเอามาประกบกันแต่ว่าความคิดที่มันทำเนี่ย นั่นแหละเขาเรียกบาปทางความคิดกรรมทางความคิดต่อไปมันจะเป็นโรคสมองเสื่อม อ่ะก็พอๆกันกับไอ้จิ้งไอ้อะไรนะไม่ใช่จิ้งจกสิไอ้ลูกออสนะไอ้ลูกออสที่ไลฟ์ ขับรถไลฟ์ไม่รู้เรื่องรู้ราวและก็ไปดูคนโน้นคนนี้มาโหต้องขออนุญาตเจ้าของที่เจ้าของทาง นั่งอยู่บนรถไม่รู้เรื่องรู้ราว แต่ ด้วยสันดานที่ไม่เคยดีเลยเนี่ย ถึงได้พูดไลฟ์ได้ตลอดเวลา อันนี้คือเรื่องจริง ที่ฟังดูแล้วสะอิดสะเอียนกับคนที่ ใช้ อาการครบ32เนี่ยนะ มา หากิน มาใช้ปากหากิน กับชีวิตคนอื่น ยังมีการแบบเขาเรียกว่าอะไรใส่สีตีไข่ ให้ชีวิตคนอื่นเขาดูย่ำแย่ กรรม ห้อยพระเต็มคอตตีโลโกตตีลากาอะไรอยู่นั่นแหละท่องอยู่แต่พฤติกรรมมันทำไม่ได้ คนพวกนี้น่ะเขาเรียกว่าปากมือถือสากปากถือศีลของแท้ นะ อย่าลืมล่ะ ฝากไปด้วย ฝากด้วยนะไม่รู้ใครเหมือนกันนะที่เอาเอกสารลูกความไปร้องเรียนน่ะ ฝากให้ไปตรวจสอบดูหน่อย ใครที่เป็นพลเมืองดี ชอบ เขาเรียกว่าอะไร ชอบความถูกต้องความยุติธรรม ความซื่อสัตย์สุจริต ความเป็น ประชาชนคนดี เป็นบุคคลที่ดี สีอะไรวะเนี่ย บุคคลที่ดีสีอะไร สีเสนียดจันไร ก็ฝากไปด้วยนะฝากไปดูด้วยว่ามันถูกหรือมันผิดนะ ได้ยินว่ามี ทนายเอาเรื่องของทนายของลูกความคนใดคนหนึ่งเนี่ยเอาเรื่องของลูกความตัวเองเนี่ย ไปใช้ประโยชน์ โดยที่ เอ๊ะผิดไม่ผิดไม่รู้เหมือนกันป้าไม่ค่อยมีความรู้เหมือนกัน ก็ฝากท่านผู้รู้ด้วยนะ ท่านผู้รู้ท่านผู้รู้ท่านผู้รู้แจ้งรู้จริง ผู้ประสิทธิ์ประสาท นะประสาทได้ใช่หรือเปล่าเนี่ย นะแล้วก็ชอบหากินกับชาวบ้านอ่ะ ก็ไปตรวจสอบดูหน่อยนะว่าเรื่องแบบนี้มันถูกหรือมันผิดนะ มันมีอยู่ทั้งหมด3 ฝ่าย 3 ฝ่าย ก็ว่ากันไปนะก็ว่ากันไปก็ฝากดูด้วย ฝากพลเมืองดี ตรวจสอบพฤติกรรม ของบุคคลนี้ดู ว่า เป็นบุคคลที่ ควร ค่าแก่การ ยกย่องไหม คนนิสัยแบบนี้อะไรประมาณนี้ ไม่ต้องเอาเรื่องไอ้เรียกว่าเรื่องเล็กเป็นเรื่องใหญ่ที่เขาบอกหรอกคือเข้าใจ นะสำหรับไอ้กรณีป้าคำใสน่ะ แกจะกลับมาแกก็ มา คือเรียกว่าอะไรอ่ะคนขายของเนี่ยเอาง่ายๆเลยหนึ่งนอกจากเรื่องครอบครัวแล้วนะเราจะเรื่องครอบครัวแล้วคือครอบครัวแกก็คือป้าจะรู้ดี ไอ้ลูกอ้อนลูกเขียดเนี่ยก็ไม่รู้ดีหรอก ไอ้ดามดาก็ไม่รู้ดีหรอกเพราะว่าอยู่ในไม่รู้ นะไม่ได้อยู่เป็นไม่รู้จักชีวิตของเขาหรอกแต่เอาชีวิตของเขาไปเล่น หากินกับเรื่องพวกนี้ มันเป็นเงินบาปเงินกรรม ก็ปล่อยเข้าไปพวกนี้มันไม่มีทางทางอื่นแล้วแต่อยากจะบอกว่าในเรื่องครอบครัวนั้นน่ะ แกมีปัญหาของแกอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ย ป้าเข้าใจแล้วก็ไม่ได้โกรธไม่ได้ว่าอยากจะให้ แกขายผ้าได้ดีๆ แกกลับไปขายผ้าที่บ้านเนี่ย ที่ห่วงคืออะไร ที่ห่วงคือแกไม่ได้หนุ่มเหมือนแต่ก่อน หลายคนบอกว่าทำไมป้าถึงพูด ทำไมป้าถึงพูดเรื่องส่วนตัวเขาเรื่องอะไรที่แบบบางคนก็บอกว่าทำไมต้องเอามาเปิดเผยต้องมาอะไรพวกนี้ นะบางอันเนี่ยถ้าป้าไม่เปิดออกมานะ พวกคุณก็จะมองว่าลุงเป็นคนใจดำ ไม่ดูดำดูดีคนแก่ คนเฒ่ามันมีอยู่แล้วเพราะนั้นก็เปิดความจริงขึ้นมาส่วนที่ป้าห่วง คือแกแก่แกไม่เหมือนสมัยก่อนที่ลูกยังแบบว่าวัยรุ่นถึงลูกจะแบบว่าไอ้นี่อยู่แต่ก็ยังมีแรงสู้ได้แต่ทุกวันนี้เนี่ย แกอายุเยอะแล้ว ลูกก็ยังหนุ่มเข้าใจไหมคะข่าวมันมีเยอะ ในช่องทีวี มีเยอะแยะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ป้าห่วงคือห่วงตัวแกนั่นแหละ ห่วงจริงๆกับเรื่องพวกนี้ นะส่วนคนที่เอาไปพูดเป็นคอนเทนต์เยาะเย้ยสารพัดเนี่ย คือไม่รู้ความจริง ไม่รู้ความเป็นห่วงเป็นใยของเรา กลับมองว่าต้องเอาขันห้ามากราบก่อนออกไปมันไม่ใช่ เหตุผลก็คือนี่แหละอันที่แก หลง คุยกับ FC ว่าอย่างนี้อย่างนี้ก็คิดว่ามาคุยกับเรา จับพลัดจับผลูก็บอกมาคุยกับเรา เนี่ยคือความเข้าใจผิด ก็อยากจะบอกว่า สิ่งที่ห่วง คือห่วงตัว ป้าคำใส และป้าก็บอกกับแกตรงๆด้วยว่าป้าห่วงจริงๆพอแกเดินก็ไม่คล่องอะไรก็ไม่คล่องแล้วโดนผลักทีเดียวก็ล้มแล้วอ่ะ รู้ไหมว่าสิ่งที่ป้าห่วงนี้มันห่วงเรื่องอะไรอ่ะ เวลา มีแบบนี้เนี่ย ถ้ามันมีอะไรที่มันคุม ถ้าเกิดเขาคุมอะไรไม่อยู่แล้วเนี่ย นั่นแหละคือสิ่งที่ป้าห่วง ป้าจะไม่พูดอะไรเยอะ นี่คือสิ่งที่ห่วงใยที่พูดในคลิปเนี่ยคือปกป้องลุงนะ ปกป้องตามความเป็นจริง สิ่งที่ป้าทำคลิปเมื่อเช้าไม่ได้ว่าไปใส่สีใส่ใครใคร แต่ปกป้อง ลุง ซึ่งลุงไม่ทำอะไรที่มันไม่ถูกไม่ควรตรงนี้มันก็เป็นสิทธิ์ที่ เราพูดเอาความจริงมาพูดกันแล้วมันก็เข้าใจ ส่วนคนที่จะเอาไปเล่นเนี่ยเขาไม่รู้เรื่องหรอกมั่วนิ่ม แล้วก็ มั่วไปเอาตัดไปแล้วก็ไปใส่เพิ่มสีเพิ่มไข่เข้าไป คนพวกนี้ บาปกรรมมันจะต้องตามอยู่แล้ว นี่คือสิ่งที่ป้าห่วง ทำไมป้าถึงไม่อยากให้แกกลับไปแต่ด้วยความที่แกก็ห่วงอะไร คือเรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องแค่เพิ่งเกิดเพิ่งอะไรแล้วมันนานมาแล้ว ป้าเข้าใจดี แต่ก็ฝากสนับสนุนกันแล้วกันก็ ฝากแม่คำใสแต่คนบอกว่าทำไมไม่โทรไปถามบอกตรงๆนะ ยูทูบเบอร์ที่นาเนี่ย ป้าไม่มีเบอร์ทุกคน ป้าไม่ได้ขอเบอร์ยูทูบเบอร์ ถ้าป้าไม่มีเรื่องที่แบบว่า ต้องจริงๆน่ะเบอร์ยูทูบเบอร์ป้าไม่มีเบอร์นะถ้ามีคือไลน์กลุ่มเลย น้อยคนที่จะ มีเบอร์มีไลน์ป้า เพราะฉะนั้นหลายคนว่าทำไมถึงไม่โทรหลังไมค์ทำไมถึงไม่นี่ ถ้าหลังไมค์ ทุกอย่างที่เขาเอาไปเล่นที่เขาเอาไปตัดแปะตัดแปะอย่างเงี้ย มันก็เป็นผลเสียกับลุงอยู่ดีเพราะนั้นเนี่ย ป้าก็ จะบอกว่าสิ่งที่ป้าทำคลิปเมื่อเช้าเนี่ย มันคือสิ่งที่ลุงควรจะพูด กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นป้าคำใสก็จำผิดแหละคุยกับแม่น้อย แต่บอกว่าคุยกับป้า ด้วยความที่แกคงจะคิดหลายอย่างเพราะแกก็ ทั้งเป็นห่วงลูกทั้ง ทำไมชีวิตถึงต้องเจอเรื่องราวแบบนี้ ป้าก็ถึงบอกว่ามันอาจจะเป็นกรรมเก่าหรือเปล่า ก็ให้แกไปนั่งตัดเวรตัดกรรมหรือกรวดน้ำอะไรเนี่ย คือที่ห่วงเขาแกแก่แล้ว ก็ต้องมาทุกข์ใจกันเรื่องแบบนี้ ไม่ได้คิดไม่ดีไม่ได้คิดจะให้ทุกคนไปว่าป้าคำใสหรือว่าลุงฟื้น พอเราก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เข้าใจนะทุกคนเข้าใจหัวอกพ่อแม่แต่เราห่วงว่าแกจะเป็น ห่วงก็ว่า ถ้ามันมีจังหวะหนึ่งที่มันแบบ พลิกผันอะไรอย่างเงี้ย เข้าใจไหมคะทุกคน